อ้าวเจอคนดังเออเจอหมา เจ้านิกกี้มาแล้วฮะ
เรียกเรียก
โอ้โห
ลุงจิมก่อนลืม โอ้
นิกกี้
พลาดได้ไงวะเนี่ย
นิกกี้นิกกี้
นี่
เป็นยังไงบ้างมาทุ่งนา
นิก
ตอนนี้นิกกี้กลายเป็นหมาลุงจิมแล้วนะจน ไปไปนี่นี่นี่โดดโดดน้ำเลยโดดน้ำเลย
ไม่ทันแล้วลงเล่นเรียบร้อยแล้ว
นี่นี่นิกกี้นิกกี้นี่อ่ะ
ลุยแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ เอาละครับมาเจอนิกกี้ฮะ
เดี๋ยว
ขึ้นรถไปนี่กี่ไป กี่ไป
อ่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ขึ้นมา
อ่านิกกี้กลับบ้านแล้วครับ
เอาออกให้หน่อย
โอ้โห
เอาขึ้นรถ
มากับลุงจิมแล้วนิกกี้เนาะ ตอนนี้
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ
กลายเป็นหมาลุงจิมไปแล้วนะครับ
โอ้ เจอใครเอ่ย ลุงจิม
นิกกี้ นิกกี้
ลุงจิม
เอ๊ะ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 
ลุงจิม ลุงจิมเอานิกกี้มาแล้วนะครับผม
พี่ไปแมนบ่นี่กี่ฮะ
อืม เนี่ยนิกกี้เดี๋ยวนี้นิกกี้โอ้โห นิกกี้ขึ้นรถแล้ว
เมื่อย มันเมื่อยแห้ง
อืม
ผมมันลงน้ำบ่
หมดสภาพแล้ว
โอ้หมดสภาพ
มัน
โอ้ย
เลยนะครับผม
ลงน้ำบ่
ทุ่งนา นี่
หมดสภาพนะ
โอ้
เขียน
ครับ
ย
คิ้วเขียนคิ้วใหม่
โอ้ยนิกหมดสภาพเลย
รอใหญ่หมดสภาพแล้วนะครับเหลือแต่รอเล็กนะครับ
เมื่อในหายใจพงาบพงาบแล้ว
อืม
น้ำเปรี้ยว
อ่ะ
มาออกกำลังกาย
ส่ง
อยากเล่นกับพี่นิกนะครับ
หนึ่งหกหกเก้ามารับด่วนเลยนี่
แต่ว่าพี่นิกจำเปรี้ยวไม่ได้นะครับผม
ออกได้ไหมนี่ ออกเลย
จำไม่ได้เลยนะครับผม
เบิดแล้วเบิดสภาพแล้วเมื่อยแห้ง
ลงน้ำบ่ลุงจิม
โอ้ย
ลงเล่นน้ำอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ
ร้อย้เจ้า
เห็นลอยน้ำยังกับจระเข้เลย
คนร้อยได้รอบเดียวแค่นั้นแหละอันนี้ร้อยเป็นสิบเที่ยว
อ่า
โอ้โถมาคักเนาะ
มันคึกไงมันไม่ได้เล่น
หมดสภาพ
เพราะมันเคยเล่นไง
หมดแล้ว
เคยว่ายน้ำ
โอ้ย
มักน้ำคักเนาะนิกกี้
เนี่ยนิกกี้แล้วชอบเล่นน้ำ
หมดเลยอาปากพงาพงาเลย
ตั้งแต่เลี้ยงอ่านิกกี้มาลุงจิมเป็นไงบ้างรักไหม ลุงจิมรักไหม
โอ้ยถามเนาะแก้วตาดวงใจ
โอ้
ถามได้เนาะ
แล้วที่บ้านนี่เป็นยังไงบ้างให้ไปอยู่ด้วยเลย
อืม ออกยังไงนะ
อ่า
เอาได้ออกได้
ถามคำในใจลุงจิมนะครับ หลังจากที่
โอ้รักนะฮะรัก
เลี้ยง
นี่แล้ว
เลี้ยง
หาคำบรรยายไป
เรา
นิกกี้นะครับ
นะ
อยากให้ให้ YouTube
บอกว่ารัก
ยูทูบ พวกเราได้ถ่ายด้วยก็เลยเอามา
รักไหมประมาณนั้น
อ๋อ
แล้วก็ให้เขามาออกกำลังกายนะ
อืม
ครับ
เอามาวิ่ง
อืม
ภายในวิ่งจนสมใจจนอันนี้แล้ว
รักไม่รักก็ดูเอานะครับ
อืม
เนี่ย นอนห้องแอร์จนขาวเลยนะครับ
อืม
เนี่ย
ขาวตอนนี้กำลังแล่
โอ้สีเปลี่ยนจริงๆด้วย
สอบถามลุงนิกบอกเอ้ย <laughs> สอบถามลุงนิก
กำลังแล่แล้ว
สอบสอบถามลุงจิมนะครับ
เออ
ผม บอกว่า อ่า เจ้านิกไม่อ่า ไม่ได้ออกมาจากบ้านเลย นอนในห้องแอร์อย่างเดียวเลยนะครับ
นิกกี้กับลุงจิมครับพี่น้อง
นี่ครับนิกกี้เขาคุยกับแม่เขานะครับ คุยกับแฟนของลุงจิมแม่บ้านของลุงจิมนะครับโทรมาคุย เป็นห่วงนิกนะครับ อ่า
บทสนแล้วบทสนแล้วล่ะ
ส่วนแล้วลุงจิมบอก
ไปไปละ ไปไปละไป
อ่าไปเลาะแล้วอ่ะ
ไปละ
อ่าเปรี้ยวเปรี้ยวมาเปรี้ยวไปอยู่ไหนละ เปรี้ยว เปรี้ยวมาตาม
อ่ะพาไปเลาะนะฮะ
เร็วเร็วเร็วมาตามพี่นิกเร็ว
พานิกกี้เลาะนะครับ
ก็มานั่งกับลุงจิมนะครับตอนนี้ หลับตาพลิ้มเลยนะครับคงจะเหนื่อยนะครับ
โอ้ไม่ต้อง
จะเหนื่อย
เว้ย โอ้มันงับแมลงเนาะตกใจเลย
อืม เชื่อเลย เอฟ ซี กวาด โอ้จบจอบ
อายุกี่ปีแล้วครับนิกกี้ลุงจิม
ต้องถามลุงพลนะครับ
อืม
นิกกี้นี่ไม่ไม่ต่ำกว่า
ลุงพล
ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ห้าปีนะ
ลุงพลครับ อันนี้กี่ปีแล้วครับ
เพราะว่า
สี่ปีครับ
พวกเรามานี่ก็เห็นนิกกี้ประมาณเท่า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 กับเปรี้ยวอ่ะตอนนั้น
สี่ปีนะครับ
อืม
ประมาณ
ลุง
น่าน่าจะประมาณสองปีตอนนั้น
อืม
ลุง
เท่ากับเปรี้ยวตอนนี้
นิกกี้กี่ปีแล้วลุง
น่าจะห้าถึงห้าปียังลง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าปี
อ่ะอ่ะ
หกหนึ่งก็ห้าปี
ห้า ห้าปี ครับประมาณนั้น หนึ่งปีของ หนึ่งปีของหมาเนี่ยประมาณสัก สามหรือสี่ขวบของคนประมาณนี้
สามยี่สิบเอ็ดเศร้าเอ็ดปีบ่นี่
กำลังเป็น
พี่นาเกณฑ์ทหารเลย
ปีนี้แล้ว
เฮ้ย ไปบ่ลูก เพราะว่าเจ้าบ่ไหวอะ หืม
เท่ากันไม่เยอะ
ขายบ่
เมื่อกี้ใหญ่กว่า
เอามาฝาก
ไม่ไอ้นี่มันครึ่งครึ่งขึ้นหนุ่มนะ
ยี่สิบเอ็ดปีเหรอลูก
อันนี้มันแค่สอง
โอ้หนึ่งปีเท่ากับเจ็ดปี
เป็นบ่าวแล้วเนี่ย
ไอ้เปรี้ยวอ่ะแค่ประมาณสองปีเอง
มันแก่มันบ่แซ่บ
หืม อ๋อบอกสลูกไป
นิกกี้จะแก่กว่า
หนึ่งอู้ถามคนนี้นั่น
หลาย เหนื่อยแบบเหนื่อยดูหายใจ
อืม
โอ้ยกระเทียบใส่กัน
อืม
เจ้า เพราะว่ามันแก่มันมันบ่หวานไหมมันมัน
ไป ไปต่อ อันนี้
ออกจางๆแล้วเนื้อมันแข็งแล้ว เขาต้องเอาไปนึ่ง
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
แก่เป็นหมาก
มาถึงปั๊บโดดน้ำตาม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 เป็น
มันแก่เบิ่งแต่หมาก
โดดซ้าเลยบ่
ยังไงล่ะ
นิกกี้ก็เลย
เป็นยังไงล่ะ
มาถึงอาบน้ำ
อืม
อ่าดูในคลิปอาบน้ำ
มันต้องหาอะไรมาพัดแล้วล่ะ พัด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 บางหลาเขาจะเป็นลม
อาบน้ำแล้วก็เหนื่อยนะครับเพราะว่า
พัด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 
ว่ายน้ำหลายรอบ
มี มีตัวพัดไหม
อืม
พัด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 
น้ำเปรี้ยวก็เฝ้าแต่พ่อไม่ไปไหนเลย
หืม หืม
น้ำเปรี้ยวก็จะเฝ้าพ่อ
เอาเลย
น้ำเปรี้ยวก็ไปฉีดยามานะวันนี้ลุงจิม
เป็นไร
ไม่เขาฉีดป้องกันพิษสุนัขบ้าไงเขาฉีดฟรี
อืม
ไปฉีดได้ที่เทศบาลได้เลยลุงจิมไปฉีดที่เทศบาลได้เลย
วันนิกกี้ นิกกี้ได้ฉีดมาหมดทุกยาแล้ว
คุณเลือกคำ เออ ถ้ายังไม่ฉีดนะ
เหลือแต่ เหลือแต่โคนันยังไม่ได้ฉีด
แต่บ่หาที่จิ้มข่อยบ่
พาผีพระน้องเบิ่ง
แม่นอยู่อันน่ะอันนี้มันก็
ลุงจิมโอ้นิกกี้นะครับ
ใครเป็น สปอนเซอร์เนี่ย
อืม
สาวสปอนเซอร์
อยู่กับลุงจิมนะฮะโอ้นะ
งานนะครับขอให้รวยขอให้ยอด sub ขึ้นสี่แสนไวๆ
เรียกเรียกนิกกี้เป็นลุงจิมนะ
แต่ละคลิปขอให้ได้หลักหมื่น
เออ
นี่เขาเลือกให้หน่วยอ่อนๆ
สอง
เรียก
เหนียว
หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
ลุงจิมเป็นนิกกี้
นั่นน่ะสิ
สิบแสนนะครับสา
กลับกันนะครับ <laughs> ตอนนี้
ธุ ทานน้ำได้เป็นเศรษฐีทานบักบัวก็ได้เป็นอภิ มหาเศรษฐีสาธุ
สาธุนี่หนึ่ง
กินแม่
น้องมนก็ เอาดอกบัวมาให้ลุง
บอกกินเลย
มาไงลูก
จิมนะ
ยำเลยมันมันยางมันดีมันเนื้อเนื้อมันแข็ง
ไปไปเลาะไปเลาะไปเลาะ ไปเลาะไปเลาะไปเลาะ ไปเลาะนะ เอฟ ซี งานงานช่างนะครับ ถ้าผมเข้าไปนี่ก็ไปกีดขวางการจราจร
เดี๋ยววิ่งตามลุงจิมไปลูกไป
มา
วิ่งตามพี่นิกเร็วเร็วเร็ววิ่งตามพี่นิกเร็ว
ไปแล้วครับนิกกี้ไปแล้วฮะนิกกี้หมาลุงจิมไปแล้วฮะ
มามามาเร็ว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 
ลุงจิมพาขับรถเล่นนะฮะ
เร็วเร็ววิ่งตามวิ่งตามเร็ววิ่งตาม ตามลุงจิมเร็ว
ตอนนี้นิกกี้กำลังมาแรงครับ
นิกตามพี่นิก
กำลังมาแรงนะ
ตามพี่นิก โอ้โห
คลิปคลิปนิกกี้วันนี้เนี่ยรวมรวมแล้วเนี่ยทั้งทุกช่องน่าจะเป็นล้านแล้ว
โอ
ทุก้ช่องนะ
บ่
ทุกช่อง
ล้านวิวเลยบ่ปัดที่โทขอไทยขอจะจักหมื่นวิวได้แม่เนาะ
ใช่เอาลองไล่ดูดิ คนหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้ว แต่ว่าของผมก็ประมาณห้าหกหมื่นแล้ว ห้าหกหมื่นช่องอื่นอีก โอ้หลายแสนนะ แล้วนี่มาแรง
อืมมาแรง
มาแรงแซงทางโค้งแต่ว่าตอนนี้เหนื่อย
เดี๋ยวไม่สนใจพี่นิกเลย
เหนื่อยนะนี่ คงจะไม่ลงจากรถหรอก
จำพี่นิกไม่ได้ เจอกันพี่นิกก็ไม่
แมลงลุงจิมก็พานอนนานี่บ่
อะไรนะ
พานอนนานี่บ่แมลง
ก็นอนนานแล้วจะให้ไปนอนไหนอ่ะนิกกี้
อืม
นอนในห้องด้วยกันเลย
โอ้
ถ้าเขาร้องก็คงเอาออกมาแต่ถ้าเขาไม่ร้องก็นอนในห้องด้วยกัน เนาะ โอเค
โอ้หลับหลับเลย
ฮะ มันเหนื่อยมัน
พี่ก็เหนื่อย
เหนื่อย หมดสภาพ อ่าให้พ่อพ่อให้พี่ๆเขาถ่ายหน่อยเด้อลูกเด้อ ให้ยอดปังๆเด้อ
<laughs>
หน้ายิ้มเลย
<laughs> ฮะ
ยอดปังๆยอดปังๆ
นิกหน้ามันยิ้มตลอดเลย
ยอดปังๆซื้อไก่ไหมให้ผมกินหน่อยนะครับ
จะซื้อปิ้งไก่ให้
เอ๊ปิ้งไก่นะครับผมชอบปิ้งตับนะครับ
จะปิ้งตับมาให้ถ้าได้หมื่นวิว
ชอบปลาดุกนะครับ
กินกับเปรี้ยวเปรี้ยวก็ชอบกินตับไก่
นิกกี้เนี่ยชอบกินกิน กินปลาดุกเลย
เหรอ
เออตอนแรกๆนี่ชอบกินปิ้งตับหลังๆมากินปิ้งไก่
มันเบื่อมันเบื่อ
พอเบื่อปิ้งไก่ปิ้งตับแล้วตอนนี้ก็ มากิน
เขาเบื่อ
กิน ปลาดุกก็ชอบ
เขาเบื่อไง
เขาเริ่มแก่แล้วเนาะนี่เนาะยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
แก่แล้วเป็น
แก่ไหม
โอ้ยี่เบ็ดก็เป็นวัยรุ่นอยู่
รุ่น
นี่
รุ่นรุ่นรุ่นหนุ่มใหญ่แล้ว
หนุ่มใหญ่ใช่ไหมนี่
อืม
โอ
หนุ่มใหญ่เที่ยวแล้วหนุ่มเล็ก
้ โอเคนะครับเอฟ
เที่ยวเป็นเหมือนเป็นรุ่นขึ้นใหม่อ่ะ
ซี
ลุงกิมพานิกกี้ขับรถเล่น
คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้เนาะ นะขอให้ยอดปังๆนะครับ
ครับ
เราไปเลาะ
ไปเลย
แล้วนะครับผม
เราไปรอต่อนะ
อ่ะพาพี่พาน้องมาเบิงนิกกี้ฮะหมาลุงพล ลุงกิมพามาทุกหน้าน้ำมือนี่
ตรงกินไปแล้วนะครับผม
นะครับ เล่นกันมวนซืนโฮเซลเลยนะครับ
วันนี้ได้มีโอกาสได้กลับมา
มาถ่ายพี่ให้น้องในส้มเมืองเนาะ
เที่ยวจำปาดงเป็น
ตั้งแต่ถ่ายคราวที่แล้วก็ที่ถ่ายผมถ่ายล่าสุดก็
แรกเนาะของปี
นิกกี้เตรียมย้ายบ้านเนาะ
ครั้งที่สองบอก
ตอน
ครั้งที่สองของปี
ขับรถออกจากสวนยางนะครับนี่ก็มาถ่ายอีกทีนึงเนาะ
ก็ว่าได้
พาพี่พาน้องมาส้มครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากสินค้า ที พี Coffee ที พี Coffee นะฮะ
ความน่ารักของ
สั่งซื้อได้ที่แอดมินบ้านลุงพล ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอลงคลิปกันครับสวัสดีครับ